เอาบ่ใส่แมสบ่ย้านโควิดติ
อยู่เฮือนเฮาอยู่
อยู่เฮือนเฮาอยู่โอ้
อืม
ป้าบอกว่าอยู่เฮือนเฮาอยู่นะครับผม <laughs> อ๋อช่วงนี้มีงานบ่ปะ
ช่วงนี้ก็ อยู่เฮือนน่ะดีแล้ว
แม่นอยู่ดอก ผมก็ว่าอยู่อย่าไปเถาะ ยกเลิกยกเลิกซะ
มี อืม มีงานก็สิจินอยู่เด้อจักเขาเจะลืมคือป่าลืม
อิหยัง
วันที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้า
งานคริสต์มาส
อยู่ไส
จ้าป่าบ่ได้เขียนเบอร์โทรก็จะไว้ ป่าโทรไปถามพี่จินเบิ่งโทรถามพี่บูมดูว่า
อุ้ย อืม อืม
แต่ป่าเขียนในสมุดไว้นะแต่ป่าบ่ได้เขียนเบอร์โทรตะกี้ไม่ไหมป่าบ่เฮ็ดบ่เป็น
อืม ช่วงนี้ก็บ่มีดอกติ
อืมก็อยู่เฮือนน่ะสำบายใจช่วงนี้อันตรายเนาะ
อืมเขาก็ว่าอยู่
ใส่กันยา
สบายใจกว่าป้าเอ๋ย
อยู่เฮือนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดตลอดอยู่นะ งานเฮาเต็ม
อยู่นี่ก็มีเวียกให้เฮ็ดอยู่ดอก
อืม มี
ไปพุ่นน่ะว่าแล้วก็ไปแบกสอบปูน
มีหมู่คุยกับแอซิดกันแล้วแอซิดเหงา
<laughs> ไปแบกสอบปูนนะครับ
ตื่นสามารถพัฒนาหน้าแปรงฟันได้พี่น้องเอ้ยรออยู่ที่ตัวแดดอยู่บ่เป็นหยังรออยู่เฮือนเฮา
อ๋อเหรออยู่นะอย่าลืมใส่แมสนะ เห็นบ่นี่ เอฟ ซี บอกอ่ะ
หืม
<laughs> แอชิดบอกป้าอยู่บ้านต้องใส่แมสคนที่มาอาจจะติดมา อย่างเช่นตาโจนะครับ
เอาโอ้
ตาโจสุนิโจมาจากกรุงเทพนะครับผม
อ๋อนี่น่ากลัว
ให้ไปกักตัวก่อนนะครับ
น่ากลัวต้องกักตัวนะเนี่ย พอพี่โจไปทั่วที่ทั่วแดน
เออพ่อพี่โจไปตัวทีบตัวแดนนะครับผม ใส่แมสไว้ก็ดีนะครับ ไอชิดจำยามาแถวสายซีกระทุ่มแบนคอยกักตัวแล้วสันนะ
จับเอ่อจับพี่โจไปกักตัวในสวนยาง
อ้าวแล้วครับ ใช่ใช่
เอาไว้ตีนเขาเลย
รักษาระยะห่างนะครับแวะไปหาช่องหมิง
เนาะภูเหล็กไฟป้าแตน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่างไถมากำลังเดินทางไปการครับผมช่างชิดกับกทม
ผู้เล็กไฟญี่ปุ่นค่ะ
เห็นแต่ในทีวี
ตาโจ
ผมเบิ่งอยู่ตั้งแต่
รีวิวอาหารทะเลบ่อยๆ ใช่ครับ
ข้าวเทื่อแรกจนนั้นมา
ยิงไปไล่ตาโจไปเลยวะสันมา
เล่นน้ำ ใส่ใส่กับภูเหล็กไฟ
มา อยู่สวนบู
ทางพี่บอก
แม่งเท้ายางไปตรงโลกนะแน่ไปแต่
โอ้
ไม่ได้ใส่กันค่ะนี่
มันนี่ผมอยู่สกลนี่แต่ว่าไปเอาเมียอยู่ละเอียด
อืมจ้า
เลยแวะมาเยี่ยมบ้าน
อ๋อ
ก็เลยแวะมาเล่นน้ำ
อากาศเย็นนะจักหน่อย
จ้ะ โอ้ เบิ่งแต่ในข้าวสองเดือนสามเดือนบ้าว่า เออนี่ป้าแตนแล้วนี่ป้าแตนแล้วนี่ มาน้ำกัน
สวัสดีป้าแตนมาทันมา ไปเลยตาโจไปกักตัวสิบสี่วันมาทันมาตาโจไปทัวทีบทัวแดนอย่าไปใกล้เด้อครับผม
โอ้ยไปกักตัวมันก็บ่ได้เที่ยวได้อย่าง
เราต้องอยู่ห่างๆนะครับผม
คุยกับเอฟซี
ว่างไหนโจ้กกกอก ฮะ โจ้กกกอกมาทันนะ
คนหลายบ่ไปมา
พี่โจเขาปิดปากอยู่ไม่เป็นไรหรอกประสันไม่ได้ไม่ได้ปิดปากก็ไม่ได้นะครับผม
หลายๆงาน
เราไม่เข้าใกล้นะครับ
แต่เสาร์อาทิตย์ก็เรื่อยๆ
โอ้โจ้กกอกมาทำอะไรครับตอนนี้
เป็นเบโหลที่สิครับ
<laughs>
โควิดไก่
กี่คนแล้วโจ้
มาเป็นได
ถ่ายคลิป
ใส่
เป็นเลยเพิ่น
ถ่ายคลิปวันนี้
โอ้ถ่ายคลิปโอ้ยนึกวันอะไร
ไปก่อนเลย
ตอนนี้ตาโจ้อยู่กับลุง
ตั้งเฮาใครอยู่เขาบกัดเขาบกัด
กรุงเทพก็มีแล้ว
นี่ มีหลายเขาสองคนสามคน
น้องชิดมอร์นิ่งจ้าสวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับ
ไปไว
สวัสดีค่ะอาทิตย์สวัสดีครับ
ค่ะ คนหนึ่งแห่ไปหลายไว
เอ่อห่างร้อย
อาจจะติดคนหนึ่ง
ห่างร้อยเมตรตาโจครับผม
ลอยเลย
แม่กดให้แล้วลูก เด้อลูกหลาโอ้ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ้าวแล้วถ่ายคลิปเหรอเนี่ย
ถ่ายคลิป
อ้าวแล้วทำไมอัพโหลด ใครอัพโหลดให้อ่ะ ให้พ่ออัพโหลดให้อ่ะ
มีข้าว ข้าว
มีได้บ้าน
สองไทยรัฐไทยรัฐบอกมาไหม
ดูโจ้กกอกนะครับ
วันนี้ครับ
ไทยรัฐสามสิบสอง
เป็นเมียลองที่สิครับ
น้องโจ้นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องโจ้ด้วยนะครับ โจ้กกอกนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้โจ้กกอกด้วยนะครับผม
มันน็อกไหมเมื่อคืนนี่
จะถ่ายคลิปอะไรนี่โจ้ <laughs>
น็อกน็อกน็อกพี่ทิศน็อกเมื่อคืน
เดิน ตอนนี้เขาให้กักตัวนะ คนที่ไปต่างจังหวัดนะวสันวารักกันรักรักกันอันตรายครับผม ตอนนี้คือผมใส่แมสแล้วนะครับ วันนี้วันพระ คิดดีทำดีนะครับป้า
วันนี้วันพระเหรอคะ
ป้าไปใส่แมสวันนี้วันพระครับผม
วันพระเหรอ
แม่นป้าโอ้บ่ฮู้จักวันพระวันศีลตัวนี้เจ้า
วันดีจริงๆนะไม่ดีวันนี้วันพระด้วย วันนี้วันพระนะคะ
ปลาเบิดมือ
อย่าเออมากดไลค์แล้วค่ะให้ตาโจกัก
อ้าวบ่ใส่กับไปยังบ้านเฮา
อ่าตัวเลย มันติดมากับร่างกายได้ว่าสันว่าแม่นเด้เนาะ
ช่วงแล้ววะ
สวงแล้ว
โอ้ปวดหัวเลยตื่นมา
มึงมึงมึงแอบถ่ายคลิปยังไงเอา สัมผัสดูแอบถ่ายคลิปยังไงเขาจะมาว่าจะคิดรักษาระยะห่างไว้เด้อครับผม
ไป แอบถ่ายคลิปใส่
จักแล้วเขาจะว่ามีคลิป
คลิปใส่อีกว่าเดี๋ยวลงมาคลิปได้เมื่อคืนนี้
คลิปที่แอบบ่เหมือนเดิม คนเหมือนคนเหมือนกันไม่คิดว่าจะได้ยินจากปากคิดเหยียดได้ขนาดนี้ว่าท่านนะ
มาหอดเงื่อนเฟซเลยเมื่อคืนนี้
เหยียดได้ขนาดนี้ เดี๋ยว คนเหมือนกัน อะไร ผมไปเหยียดอะไรใครครับ ผมก็แค่พูดหยอกพูดเล่นเฉยๆนะครับ ฟังน้ำเสียงด้วยนะครับ ผมไม่ได้ไปว่าอะไรใครนะครับ ผมคนเหมือนกันครับ คนเหมือนกันครับ ผมไม่เคยเหยียดใครนะ ฟังกันดีๆนะครับ เออตาโจไปอยู่
สายจังหน่อย
ในถ้ำโลดวะสันมา <laughs> ผมไม่ได้เหยียดใครนะครับ
หลายเกือบเต็มมา
ก็แค่พูดหยอกพูดเล่นเฉยๆเขาหยอกพี่โจเล่นๆใช่ครับ
ไม่ดราม่านะครับ
อย่าคิดมากดีครับ อย่าคิดมากนะครับ ถ้าบ่าวต่อยกำลังไลค์ให้กำลังใจกดไลค์ให้ด้วยจ้า เอฟ ซี ครับผม เราก็แค่ป้องกันตัวเองนะครับ รับผิดชอบ รับผิดชอบตัวเองและรับผิดชอบของสังคมแค่นั้นเอง เรื่องโควิดอ่ะ ผมไม่ได้เหยียดใครนะครับ เออ อย่าเข้าใจผิดผมขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ได้ตื่นตระหนกตื่นตูมขนาดนั้นครับ โจใส่แมสปะเอ้ย โจใส่บ้าอยู่น้ำเด้อวะท่านนะ เขาหยอกกันนะ เอฟ ซี วะท่านนะ ถ้ำผาป่องครับ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ถ้ำผาป่องแล้วตาโจ ใช่เราต้องป้องกันใช่ครับไม่ใช่ว่าจะให้คนอื่นป้องกันเราต้องป้องกันตัวเองนะครับ ชิดไม่ได้ว่าใครทุกคนมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเอง ใช่ครับก็แค่พูดเล่นถ้าอย่างนั้นถ้าถ้าถ้าไม่พูดเล่นผมก็ไปเดินเดินไปไล่แล้วล่ะครับ <laughs> ชิดชอบพูดสนุกแต่ผมเหยียด อ๋อมีอะไรเปล่าสันมาโอ้ยเรื่องนี้ไม่ต้องหรอกครับฟังน้ำเสียงตอนพูดด้วยค่ะพี่ชิดพูดหยอกไปค่ะ ครับผมตอนนี้ติดโควิดเยอะจริงๆ <laughs> คนเหมือนกันแต่อยู่คนละที่ใช่ครับ <coughs> ไม่ได้เหยียดหยอกหยอกแมนจ้ะบาชิดชอบพูดเล่นครับผมอย่างตาโจผมก็พูดเล่นกับตาโจประจำนะครับผมถ้าใครติดตามผมอยู่ประจำก็จะรู้ว่าผมพูดหยอกพูดพูดกับพี่โจพูดแรงพูดแรงกว่านี้อีก แม้จ้ะตอนนี้ออสเตรเลียก็มาอีกรอบแล้วคริสต์มาสปีใหม่ก็ให้ <laughs> ไม่ให้ชุมนุมเกินสิบคน โอ้เราต้องป้องกันตัวเองครับผมมาไม่ทันแต่เชื่อชิดว่าสันมา <laughs> ถูกต้องตอนนี้ต้องช่วยกันอันตรายจริงๆครับผมแอดชิตาโจสมควรรับผิดชอบตัวเองรีวิวอาหารทะเลบ่อยๆครับผมก็ต้องอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องบอกกันนะครับผมชิดน่ารักตลอดกดให้ตลอดจ้าไปใส่โจ้
วันนี้วัน
อ๋อฝากช่อง
วันนี้วันดีๆนะคะ ช่องป้ามีอะไรดีๆนะคะ วันนี้นะคะ
นั่นนั่นนั่นมาเออเอิญคนอีกแล้ว
ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะคะ
<coughs> เมื่อวานเมื่อวานนี่กะดึงคน
มีช่องดีๆช่องดีๆมีอะไรดีๆนะคะ วันนี้
<laughs>
นี่วันพระด้วย
วันนี้วันพระใช่ไหม
เพิ่งรู้ว่าเป็นวันพระ
โอ้ยหนอ โอ้โหจากว่าวันพระวันศีลตัวนี้